รู้หรือไม่วิดีโอที่อยู่หน้าคือการอัปเกรดเรือสำราญขนาดใหญ่นะครับ และวันนี้ LOGISTICS MAN จะพาไปดูว่าเขาทำยังไงกัน ก่อนอื่นต้องบอกว่าการทำแบบนี้คือการ save cost ได้หลักหลายร้อยล้านบาทเลยนะครับ และการตัดเรือหรือว่าการอัปเกรดเรือแบบนี้เรียกว่า stretching นะครับเขาก็จะใช้วิธีการ 2 แบบใหญ่ ๆ ดังนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเขาก็จะพาเรือลำนี้ไปที่อู่ต่อเรือนะครับ แล้วก็ไปที่ mobile track ของอู่แบบนี้ แล้วก็ทำการ marking ครับเพื่อที่จะตัดเรือออกเป็น 2 ท่อนนั่นเอง พอเสร็จจากขั้นตอนการ marking นะครับทุกคนเชื่อหรือไม่ครับว่าเรือขนาดใหญ่มหาศาลอย่างเงี้ยเนี่ยเขาใช้คนนะครับในการตัดตัดแบบ manual เลยนะครับใช้เครื่องตัดแบบนี้เลย และอย่างที่เห็นใน footage นะครับทางพนักงานของท่าเรืออู่ต่อเรือเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการปีนเครนขึ้นไป marking แล้วก็ตัดแบบนี้ครับบางส่วนก็จะใช้เครื่องตัดเล็ก ๆ น้อยๆแบบนี้ตัดไปเรื่อยๆครับซึ่ง part นี้เขาใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาประมาณ 2 วันแค่นั้นเองนะครับในการตัดในส่วนของตัวที่จะเอามาเสริมเรือนะครับเขาก็จะมีการก่อสร้างไว้ด้านข้างๆ หรือว่าใกล้ๆกันนั่นเอง เพื่อที่จะเอามาปรับใส่กับเรือลำนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดขึ้นมาเพิ่มขนาดความยาวเห็นไหมครับ พอ section แบบนี้ประกอบเข้าที่แล้วครับเขาก็จะใช้วิธีการเชื่อมนะครับด้วยระบบ manual เหมือนเดิมเลย ใช้คนเชื่อมไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการทำสีแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วออกมาเป็นเรือสำราญสวยงามอัปเกรดมาใหม่นะครับ ซึ่งระยะเวลาในการทำก็ใช้ประมาณ 2 เดือนแค่นั้นเองนะครับ ไวมากๆเลย ไวกว่าการต่อเรือใหม่แล้วก็save cost มากๆด้วยและถัดไปครับ อีกชิ้นส่วนที่สำคัญมากๆ เนื่องจากเรือแบบนี้อัปเกรดใหม่แล้วน้ำหนักและขนาดเพิ่มขึ้นต้องการเครื่องยนต์ใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ เขาก็จะมีการใช้เครื่องยนต์ใหม่เนี่ยติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนราคาในการดำเนินการคร่าวๆเดี๋ยวจะคอมเมนต์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ และวันนี้ขอขอบคุณคลิปสวยๆจาก Offshore Channel นะครับ ถ้าใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด follow ให้กับ LOGISTICS MAN ด้วยนะครับ สวัสดีครับ